สวัสดีครับพ่อหอยคร
สวัสดีครัับพี่น้องทุกคน
บ เอา กำลังว่าจะไปหาหมอ
แมน
แต่ว่าที่จริงคันแม่นบ่ว่าถ้าคนมีโชคนี่ไปแต่โดนแล้ว
ไปแต่โดนแล้ว
<laughs> สาเหตุที่ต้องถ่าเนี่ยเพราะว่ามื้อนี้มีนัดกัน
มีนัดกันแมน
เมื่อวานนี่วันพระดิพ่อหอย
มือว่านในวันพระ
พ่อหอยบอกว่าวันพระนี่ล่ะ จะทำพิธี
แมน
ได้
วันพระทำพิธี
เฮ็ดไปล่ะพ่อหอยได้เฮ็ดไป
เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว
โอ
แต่ว่าพ่อหอยก็
้
มีความมั่นใจนิดๆเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อ
เอามันใจนิดนิดนึงบ่
แมน
<laughs> เอา
แต่พ่อหอยเห็นเลขมานี่บ่เคยเห็นหกโตครับวันนี้นี่ดูดิ
บุ้ย
เห็นหกโตคุณดิ
รอบนี้ได้ฮอด6 โตพุ่นอ่ะ
ได้ว่าหกโต
ทำพิธีนี่นะ
แต่ว่า แมน เพิ่นขออัน เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินหมากแม่ยิ่ง แต่งสุดไทย อยากกินหมากกับของหวานมาสั่น หันไม่เลขออกนี่พ่อหอยจะโอเคมาเป็นบอกคุณเราของหวานเนี่ย้
โอ ยอยากกินหมากกับของหวาน
แมน
โอ้
อยากกินหมากกับของหวาน
ครับ
หมากนี่เมื่อกี้ไม่หมากเขี้ยวนี่ว่าจะว่าพ่อหอยขึ้นอยู่นี่
โอ้กะสิหมากเขี้ยวนี่ล่ะครับเพิ่นเป็นคนโบราณคือสิบ่กินหมากฝรั่งดอกพ่อหอย
แม่น เพิ่นบ่ฮู้ดอกว่าฝรั่ง
<laughs> เอาแต่ว่า พอดีเนาะ
ครับผม
มี FC ฝากตังค์มาให้พ่อหอย
ครับผม
โอ้ยเดี๋ยวตวนพ่อหอยไปหาหมอก็บ่มีเงินเมื่อกี้นี่พ่อค้ารถอันต้องแต่งมาก เส้นโค้งไก่จักโค้งแนวว่าซานโอ้ยเนาะ
เมียนอีหลีพ่อหอยก็เลยจนอยู่วันที่16สิไปหาหมออีกแล้วแต่เจ้าว่านักคนมีโชคใส่อันนี้แล้ว
เดี๋ยวไอ้ที่เส้นโค้งไก่โค้งหนึ่งนี่เส้นไว้ก่อนนี่เงินมีเงินย่ำใดจังมาเอานี่ เอามาอย่างโค้งไก่
สิเอามาต้มกินเนี่ยต้มให้หมาน้ำเนี่ยกระดูกมันน่ะ
โอ้เจ้าของกินเนื้อ
เอาให้หมา เจ้าของกินเนื้อ
เอากระดูกให้มา
เอากระดูกให้หมา
โค้งหนึ่งนี่นะ
โค้งนึงนี่แหละ
หมาประมาณจัก10 ตัวนี่แหละอยู่วัด
แม่นครับ
<laughs> เอาคุณเรืองรัตน์ขาวล้ำเลิศ
ครับ
ว่าสั่นฝากตังไปทำบุญกับพ่อหอยแน่
ครับ
พ่อหอยมีตังติดโตพ่อได้ไปหาหมอว่าสั่นเพิ่นฝากมา1,000พ่อหอย
ครับ ครับผม
คุณเรืองรัตน์นะครับเนาะ
ครับคุณเรียนรักขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้
ครับ
อพี่น้องเย็บที่คุณเรียนรักยังก็
คุณเรืองรัตน์ขาวล้ำเลิศนะครับแอดกา
ขาวล่ำเลิศให้มีแต่ความสุขความเจริญให้ร่ำร่ำรวยๆพอหอยมีที่เด็ดให้ ดวงดีอาจสิมีเงินใช้
ให้ ครับ พ่อหอยเอา
ซอยเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
คุณเรืองรัตน์นะครับกะแอดกะได้นำทรงบุญถึงพ่อหอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับสาธุ
ครับผ มขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อให้ร่ำร่ำรวยๆโชคดี พ่อหอยก็มีแนวทางให้ได้น้อยๆครับผม
เอาบาทนี้ มาเว้าถึงเรื่องตัวเลขครับบาทนี้ ก่อนหน้านั้นเลขฝันพ่อหอยเมื่อวานนี่ผมมาแล้วรอบนึง
ครับ
พ่อหอยบอกว่ายังบ่มีความฝันเพิ่มเติม
ยังบ่มี
มีแต่ความฝันเก่า
มีแต่ความฝันเก่า
ครับก่อนหน้านั้นฝันตองวดก็คือ ผู้หญิงสองคน
ไปยี่สองคน
ครับที่เคยเอาเตามาให้ปล่อยนั่นล่ะซีซีนั่นล่ะที่มากับซีซี
แมน แมนครับแมน
เพิ่นมาว่าจังไดขอพ่อหอยตอนนั้น
เพิ่นมาเพิ่นก็เถียงกันมา
เถียงกันมาโสกันมา
เรียกออกแล้วว่าท่านผู้หนึ่งว่า อันพ่อหอยก็ได้ในความฝันห้องถามไปตัวไหนล่ะว่าท่านเพิ่นก็ได้ว่า075ว่าท่าน
ครับ
แล้วก็03ว่าท่านผู้หนึ่งมันบ่แม่นมัน03ว่าท่าน อีกผู้หนึ่งว่า
ผู้หนึ่งว่า075
แม่นอีกผู้หนึ่งว่า 03แม่น
อีกผู้หนึ่งว่า 03อ้าวนั่นก็คือ ในส่วนของความฝันตัวเลขความฝันที่ให้ไว้ต่องวด
แม่น ต่องวด
บาทนี้มาเข้าเรื่องของ ที่เฮานัดกันมื้อนี้เลขทำพิธี
เลขทำพิธีพ่อหอย
ได้หยังมาทำพิธีพ่อหอย
ได้เงินเหรียญล่อหา
เหรียญโลหะอีกคือเก่า
แมน
แต่ว่าบ่แม่นเหรียญเก่าที่เป็นเหรียญใหม่ถูกต้องบ่ครับ
เป็นเหรียญใหม่
เพราะว่าเหรียญนั้นทำไปครบ3รอบแล้ว
แมน 3 รอบแล้ว อันนี้เหรียญใหม่นี่รอบที่2งวดเมื่อกี้นี่15 51เขา ว่าไปงวดเมื่อกี้นี่แม่นเหรียญใหม่ได้เห็น15 51อันนี้งวดที่2
เอ้าเดี๋ยวจะฟ้าว15 51ตะย่ามไหนบานนี่
เอางวดเมื่อกี้นี่ดิ
ผมคือบ่มีตัวเลข15 51
เอา ไม่ได้เขียนลงไปวะ ก็มีแล้วเนาะ
งงนี่เขาเลขฝันเด้พ่อหอย
เฮ้อก็เรียกฝันนั่นแล้ว
เดี๋ยวจะฟ้าวจะฟ้าวโอ้ยนี่เขาเลขฝันดิ
แมนเขาเรียกฝัน
เดี๋ยว เขาเลขฝันนี่มันเข้าตัวใดล่ะ
51แต่ว่าเลขทำพิธีมัน961เลขทำพิธี
แมน เลขคำพิธีมัน61 เลขความฝันนั่นมัน1514
แมน แมน
ก็ว่าจังสั้นเนี่ยผมก็งง
514 แล้วก็ 14แล้วก็
ครับ
15
514 14 15แล้วก็ 45 54เนาะ
แมน แมน
ครับกับเขา51นั่นล่ะ
เขา51
ครับผมเอา
ครับ
นะครับผมก็งงเอ๊ะเลขทำพิธีผมคือบ่คุ้นเนาะ1551 <laughs> มานี่
<laughs>
เหรียญล่อหารอบนี้ทำเดือนที่2รอบ2นี่ได้
หก
6โต
แม่นพ่อหอยก็บ่เคยเห็นเทียแต่เฮ็ด
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตเกิดมา60กว่าปีแล้ว
ที่ทำพิธีได้เลข6โต
ฮักก็ ได้เลข6ตัวเที่ยนี่แหละ แต่เริ่มเฮ็ดอันของมูนีมาแต่บวชอยู่
ครับ
แต่บวชอยู่กับ15 ปีบ่เคยเห็น6ตัวจักเที่ย
6โตนี่เลขตัวไหนแน่พ่อหอย
662 750โลดนะ
750
แม่น
มันก็ตัวเดียวครับเลขความฝันตัวนั้น
นั่นแล้วพ่อหอยคิดอยู่นี่จะว่า ให้ มาเร็วๆให้แล้วว่าสิไปหาหมอเราได้วันกี้นี่นะ มันก็เป็นที่อยากถามอันความเห็นอยู่มันคือสิตรงกันที่สะดอก
โอ้ยขันตรงกันจังซี่ก็ขึ้นนั่นแล้วครับหอย
ขึ้นนั่นแล้ว แต่ว่าพ่อหอยซื้อบ่ได้พ่อหอยบ่ซื้อดอก
ครับ
ถ้ามันสิหัดลาบพี่น้อง
ครับ ก็บอกบุญเนาะพ่อหอยเนาะ
ครับบอกบุญไปนำ
เพื่อแพ้แต่ว่า
เฮาก็
ก็ต้องบอกไว้ก่อนเด้
ครับ
ได้ตัวนี้ก็จริงอยู่แต่ว่าจะมาหรือไม่มาอันนี้คือบ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน
แต่สิ่งที่บังเอิญคือมันมาตรงกับเลขความฝันเป๊ะเลยทั้ง 3ตัว
แม่น เป๊ะ เลยแต่ว่าความฝันพ่อใหญ่หอยนี่ก็เขาดิ
ครับแมนงวดวังนึงนี่
ความฝันแม่นครับ
เดี๋ยว2งวดติด
ครับ
ตั้งแต่44มา
หัตถซีซีมา
44ตามด้วย 51งวดนี้ความฝัน075กับ03นั่นคือความฝัน
ครับ แม่น คือความฝัน
บานี่ทำพิธี6ตัว662 750
แม่นครับ
เป๊ะเลยกับตัวเลขความฝัน บาทนี้ มี2ตัวล่างนำทำพิธีก็ได้
สองตัวล่างนะครับทำพิธี สองตัวล่างนี่เป็นล่างๆอยู่หน่อยนึง
อ๋อบ่ชัดเป็นบ่ครับ
บ่ชัดปานไหนแต่ว่า อาจเป็นหกก็ได้ พ่อหอยกับบ่รู้คือกันเพราะว่าเลขเก้าของพ่อหกนี่ พ่อหอยนี่มันเป็นหกเนี่ยก็สิว่าแต่มัน
สองตัวล่างนี่ตัวไหนครับ
สองตัวล่าง29แต่มันเป็นล่างๆหน่อยนึงตัวไทยนี่
ถ้าเลขเก้ามานี่ระวังตีลังกาเป็น6ปั๊บ
นี่แล้วพ่อหอย ตัวสองสามเที่ยเราดิอัน
ครับ
ที่คนมีโชคบอกเนี่ยเลขเก้าพ่อหอยเป็นเลขหกหลด
ถ้า6มากกลายเป็น9 ถ้า9 มากกลายเป็น6
แค่หกมากลายเป็นเก้า แม่นเลขพ่อหอยจะเป็นอย่างบูเป็นแบบนี้หรอ
สิเป็นจังซี่
เป็นที่
นะครับ
ครับผม
บุ้ยพ่อหอยครับแต่ว่าเลขทำพิธีนี่3ตัวหน้ามัน662เลยพ่อหอย
ครับ
เดี๋ยวเด้อบาทนี่ เลข6ตัวเนี่ยตอนที่มันขึ้นมานี่ครับ
ครับมันพร้อมกันเลย
มัน ติดกันบ่หรือว่าเว้นวรรคบ่ระหว่าง3ตัว
บ่เว้นเลี้ยงกันเลยทั้งหกตัวเลย
เรื่องติดกันเลย
แม่น พ่อหอยกับฮักก็เคยเห็นนี่แหละแต่ว่าอย่าถามคนมีโชค
สิบ่แม่นรางวัลที่ 1ซะบ่ถ้าว่าจังซั่นพ่อหอยครับ
ก็บ่รู้คือกันญาติเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายก็เป็นไปได้คือกัน
อ๋อ
ก็เป็นไปได้คือกัน
อ๋อ 3ตัวบน3ตัวล่างบ่เอ้ย3ตัวล่าง3ตัวหน้า3ตัวหลังบ่
แม่น กับพ่อหอยกับพ่อหูคือกัน
โอ้ยดอก
แต่ขึ้นพร้อมกันหกตัวเลย
ป๊าดเนาะ ตั้งแต่ทำพิธีมา
ตั้งแต่เฮ็ดมานี่บ่เคยเป็นนิสิตเทื่อ
นี่คือครั้งแรกที่ตัวเลขขึ้น 6ตัว
ครั้งแรกในชีวิต แม่นหกตัว
แดงจึงครึ่งบ่พ่อหอย
แม่น บูบบูบบูบแดงถึงสามเทื่อก็หายไปเลยแต่ว่าเลขล่างนี่มันเป็นแรงล่าง คันที่ว่าเลขหกมันก็เป็นเลขเก้าที่สินะ
อ๋อ เอ้าเดี๋ยวนะ มันแดงขึ้นวูบ วูบ
แม่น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 
วูบจังสิบ่
แม่นมันเป็นตัวเลขแดงขึ้นเลย
คือว่าคือฝีกระสือแถวนอกบาทนี่
เอ้า มันเป็นที่สีอีหลี บาดนี้ มากระชิบว่าอยากกินของหวานกับจะกินหมากนี่แหละ
ครับ
พ่อหอยนั่งจนแจ้งโหโหลได้มื้อเช้ามื้อคืนเพิ่นตี
ของหวาน ครับ
แนวทำวัดแล้วพ่อหอยค่อยหูเมื่อ
เดี๋ยวได้บัดนี้ครับพ่อหอย ผู้ที่มานี่เป็นผู้ยิ่งแม่นบ่
ผู้ยิ่งแต่งชุดไทย
โอ้ยแมนผู้ที่มาในฝันคักคัก
ย่านแมนอยู่พ่อหอย
เลขก็ให้เลขตัวเก่า 075แสดงว่าเพิ่นมาย้ำหน่อยดิครับพ่อหอยนี่ย้ำหน่อยดิย้ำแล้วที่750075นี่ย้ำแล้ว
แมน ครับผมอาจจะเป็นได้คนมีโชคอาจจะเป็นได้เพราะว่าพ่อหอยกับบ่รู้คือกันแต่มันเห็นที่อีหลี
โอ้สาธุสามงวดติดแล้วเนาะพ่อหอยเนาะ
สาธุแม่นขันสามงวดที่พ่อหอยก็ ดีใจน้ำพี่น้ำน้อง
ครับผม เพราะว่าสองตัวล่าง44แล้วก็มา2ตัวบน
ครับ
51บาทนี่ เอา3ตัวบนเนาะเข้าได้ไหม
เอาสามตัวบนก็ได้ พ่อหอยมั่นใจว่าเลขพ่อหอยแบบชุดนี้ ว่าเขาบนกับเขาล่าง
ครับ
จริงๆนะ เลขชุดนี้ดิ
มันใจบ่บนกับล่างต้องมาให้เห็น
มาให้เห็นเขา เลขงวดนี้ บ่แน่บานเที่ยอาจจะเขาเท่าหกตัวกับบ่ฮู้จักหลับพ่อหอยกับบ่รู้คือกัน
เลขทั้งที่6ตัวนี่อาจจะมาหมดเลย
อาจจะมาเหมือนกับบ่แน่คือกันอาจจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายกับบ่แน่คือกัน
ครับ โอ้หันมา
เพราะว่าเฮากับบ่ได้ออกน้ำเพิ่น
คักบ่66รางวัลที่1เลขที่ออก
50
6627075ไปยังเสียคักบ่สิเป็นยังไง
ครับ เป็นที่ก็ได้ใกล้เคียงเลยล่ะ
แต่ว่าเงินเฮียแล้วพ่อหอยเงินเฮียแล้วครับ มันสิปิวหนีดิโอ้ยเนาะ
พ่อหอยสิเป็นค่าหมอมือนี่ล่ะ
ครับพอดีเลยบ่ได้เส้นแล้วล่ะพ่อค้าขายกระดูกไก่ก็ยังอยู่นี่อยู่นอกก็เอาไปจ่ายเพิ่นซะ
แม่นล่ะ แม่น เอาไปจ่ายผู้ชายเอาได้เอาไม่ข่อยได้สองโค้งรถบัดนี้
ครับ สองโค้ง <laughs> เมื่อกี้เอาโค้งเดียว
ให้หมูให้หมาพร้อม
<laughs> เมื่อกี้เอาโค้งเดียวเส้นไว้ก่อน
เพราะว่าหมากับ เวลาเขากินเขาอยู่มันก็หิวกันนอนเฝ้าเฮ็ดเฉลยอยู่ มันก็ต้องได้ให้ดิคนมีโชค
โอ้ยมันก็หิวแล้วเนาะสร้างว่าเด้เนาะ
มันก็บ่แม่นหมาเฮาเอามาเลี้ยงมันก็มาได้หลายหม่อง
มาก็ได้ ครับมันก็มาแต่น้ำยายนางอะ
มันก็
<laughs> ซุ่มหนึ่งหว่ามาแต่น้ำยายนาง
แต่ว่ายายนางเอาไปส่งลงอเมริกาแล้วเด้เลขอันนี้นะส่งลงเมืองนอกมาถามออกแต่ส่งเราให้เงินไปซื้อ้ขันบอกบิน
โอ ให้อัน ส่งไปให้อัน FC ยายนางที่อยู่อเมริกามันบอกครับ
แม่น
อ๋อครับครับ
ส่งไปแล้ว
ครับ
เพราะว่าเอาไม่คอยว่าท่านคอยอยู่ออกเองค่าขันบอกบินว่าท่านเราบอกส่งเงิน
ครับ คาขันที่เอามาทำพิธี
แม่น
เอากันนะแบ่งปันกันไปเนาะ
บ่
ขอให้มาเถอะ
แม่น เพราะว่าเฮามันเมืองไทยอยู่แล้ว
ครับ
ของเรามันเมืองนอก
เอามานี่พ่อหอยทั้งหมดทั้งมวลนี่
ครับ
พ่อหอยมั่นใจตัวไหนครับ
ทั้งหมดทั้งมวล
นี่มั่นใจตัวไหน
เลขล่างนี่พ่อหอยมั่นใจ03
มั่นใจ03 เอาเลขล่างนี่มั่นใจ 03
แมน เลขบนนี่5005 นี่ล่ะ มีแค่นี้
คาสันวงตัว750เนาะพ่อหอยเนาะ
แม่นแม่น เอา750นี่ล่ะ
มันก็อันเดียวกันคือเก่าหั่นล่ะวะ
มันอันเดียวกันแล้วแต่เพิ่นสิซื้อ
เนาะ
ว่าน่ะเพิ่นมีโชคเพิ่นก็สิซื้อได้
ครับ
คันเพิ่นบ่มีโชคเพิ่นก็ซื้อบ่ได้
อ้าวมานี่พ่อหอย
ครับผม
นี่นะครับเนาะแนวทางของพ่อหอยนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16พฤศจิกายน2566ครับผมเลขฝันได้075บนล่างได้03นะครับเลขทำพิธีคืนวันพระเมื่อคืนนี้เฮ็ดไปสดสดร้อนร้อน
แม่นครับ
6โตแดงจึงคืง ครั้งแรกในชีวิตที่ทำพิธีแล้วเลขขึ้นมาหาย6โต
แม่นครับครั้งแรกในชีวิต
6 6 2 7 5 0นะครับ ล่าง2 9แต่ว่าอย่าลืมว่า ถ้าเก้ามามักจะตีลังกาเป็น6ถ้า6มามักจะตีลังกาเป็นเก้าเด้อครับถ้าท่านใดมัก29อย่าลืม26รู้จะเขียนไว้นั่นบอกครับพ่อหอยเขียนซะนะ
แต่แล้วแต่แล้ว
เพราะว่ามันเป็นแบบนี้มาตลอดไหม
มันเป็นแบบนี้ตลอดเห็นเด้อ
ครับ
พ่อหอยกะจะสิว่าจังไหน อย่าลืม26มันสิบ่หลายตัวบ่
บ่ครับบ่หลายตัวหรอก เขาต้องบอกเพิ่นไว้ บาง26หอย เมื่อบาง26ทางนี้บ่ ออกกันนะครับครับนั่นแหละ นะครับ ถ้าบ่แจ้งเพิ่นไว้ก็เดี๋ยวเพิ่นสิคิดบ่ถึงนะครับเพราะว่า
แม่น
ผู้อยู่ติดตามตลอดก็สิรู้จักแนวทาง
แม่น
ครับว่าเลขเวลามันมาเก่ามันมักจะเปลี่ยนเป็นมันมักจะออก6เวลามันมา6มันมักจะออกเก้าเฮาก็ต้องแจ้งเพิ่นไว้จักหน่อย
แม่น
นะครับถ้าเพิ่นมักกะจับบ่มักกะผ่านไป
ผ่านไปครับผม
นะครับเนาะ บาทนี้ พ่อหอยเน้น ถ้าบนเนี่ย50ว่าซั่น
แม่น
นะครับกันนั่นแหละครับ750นั่นแหละเลขฝันกับเลขทำพิธีตรงกันเป๊ะทั้ง3ตัวนะครับส่วนล่างนี่พ่อหอยมั่นใจไปที่03นะครับ
แม่น
แสดงว่าพ่อหอยมักศูนย์ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
กะบ่แน่ครับเพราะว่าศูนย์มันกับบ่มาจากงวดแล้วนี่พ่อหอยหลายงวดเติบดีเนาะ
ครับ
ตั้งแต่202มามันบ่
แม่น
202แล้ว